สวัสดีค่ะพี่นก พีเจสาวน้อยช่างสงสัยก็ยังมาพร้อมคำถามมากมายเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยพีเจก็อยากจะรู้มากๆเลยว่า ถ้าวันหนึ่งพีเจแก่ลงไปแล้วหน้ากับลำคอเนี่ยเหี่ยวขึ้นมา แล้วพีเจจะทำให้มันกลับมากระชับเหมือนเดิมเนี่ยจะมีเทคนิคอะไรบ้างนะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะสมมุตินะคะว่าถ้าสาวๆเนี่ยมีใบหน้าและลำคอที่หย่อนคล้อย มีเทคนิคอะไรมาแนะนำไหมอะคะคุณหมอ
มีเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ
ค่ะ
ที่ช่วยยกกระชับผิวทั้งใบหน้าลำคอใต้ตาได้ในครั้งเดียวกันนะคะ เทคโนโลยีนี้เรียกว่า Dual Lift Up
แล้ว Duo Lift Up เนี่ยค่ะมันคืออะไรเหรอคะคุณหมอ
เป็นการส่งพลังงาน2พลังงานเข้าไปนะคะ ทั้งพลังงานคลื่นเสียง พลังงานคลื่นวิทยุ พอลงไปข้างล่างก็กลายเป็นพลังงานความร้อนที่จะทำให้เนื้อเยื่อคอลลาเจนใต้ผิวเนี่ยค่ะเกิดการกระชับตัวขึ้นมาแล้วก็สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่
คุณหมอคะแล้วความร้อนที่ลงมาที่ใบหน้าของเราอย่างเงี้ยค่ะมันจะเจ็บหรือมันจะแสบอะไรไหมอะคะคุณหมอ
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมันมีตัว วัดความร้อนในระดับเรียลไทม์นะคะที่จะปรับให้พอเหมาะทำให้ผิวกระชับตึงขึ้นนะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องความเจ็บแล้ว
โอ้โหดีจังเลยนะคะคุณหมอมีเทคนิคดีๆอย่าง Duo Lift Up เนี่ยโอ้โหหายห่วงได้เลยขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ค่ะ
ครั้งหน้า PJ จะมาสงสัยเรื่องอะไรอีกหรือว่าถ้าเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรนะคะส่งมาได้เลยที่นี่ PJ จะมาหาคำตอบให้เลยค่ะแต่วันนี้เนี่ยต้องขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ